ตายแล้ว
ดูครับ
เราไม่ต้องดู
นางแก้วจะทำอะไร
เออโอ้พระจอมอมหัวเออ คงมีเอ่ยขอพระไทยเออจังเลยเอย ที่พันพร
เฮ้ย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  ไป เข้าใกล้
เออออกแล้วเจ้าค่ะ
อุ้ย นั่งดีๆลูกทำสองสองปิ่นออกแล้ว
แม่แก้ว โอ้ยนิ้วยังเสียงจะลูกเอ้ย แม่
ไปเลย รีบล้างแล้วไปรีบตายครับ
เอ้ยก่อนที่จะวางไว้เอ้ยใจอาวรณ์ก็กายกองเอ้ยพรถวายเอ้ย องค์เทวา
จะลำได้หรือยังลีลาอยู่นั่นแหละ
ก่อนที่พระหนูแก้วจะตายครับ
ใครไม่ดูแม่ดูลูก
ขอรำถวายครับ
แม่จะดูไปคนเดียวครับ
คนอื่นไม่ดูครับนี่พระมารดาเขาก็ปิ่นทอง พูดปลอบอกปลอบใจเอาเลยครับ เขาเรียกนินทาแบบไม่ออกเสียงครับเนี่ยเห็นไหม เฮ้ย แก้ว
ไม่มีใครดู
โอ้โหนี่นินทาสะบัด รำก็รีบรำก็รีบไปตายซะ
ชมการรำถวายเพื่อเมืองทรงเมืองครับ อีหนูอย่าลืมลอยหน้าเลยลูกลอยหน้าเลย นี่ครับ
เดี๋ยว ดูนะเจ้าค่ะแม่ แล้วเถอะเป็นพ่อตัวดีพ่อและก็ผัวแม่ปิ่น ร้ายจริงนะรู้จักอีแก้วน้อยไปซะแล้ว เดี๋ยววันนี้ได้รู้นะว่าใครเป็นใครเจ้าค่ะ รอแป๊บนึง
โอ้โห เกาะเกาะเป็นลูกลิงเลยครับ นี่ครับ โอ้โห
บ๊ายบาย
มีใบไม้ด้วย
เจอเจอ แล้วรางวัลแล้วรางวัล
รับรางวัลก่อนขอบคุณครับหนูรับรางวัลก่อนลูก กลับขอบคุณ
บ๊ายบาย
กลับขอบคุณครับมอบรางวัลให้กับน้องนัท ก่อนที่นางหนูแก้วจะตายครับ
ลำสวยจริงๆลูกเอ้ย
ไหนจะสวยไหนเลย
แม่อย่ามองไปได้ยังไง รูปร่างอย่างนี้จะลำ
โอ้
กลับขอบคุณครับไอ้หนูหยิบไว้เออหยิบไว้
บ้านมันน้ำท่วม ช่วยยายมันหากินตัวเป็นเกลียวเชียว
อย่าลำนานเริ่มไหลลงแล้ว เจอ
โอ้โหนะ
เจอ
โอ้
อวดปู่
พ่ออย่าไปสนใจมัน
แก้วมันมีเด็กขาลูกมันมีเด็กมาจากไหนก็ไม่รู้ดูสิ
หันมาทางพ่อนะครับ
อวดพ่อ
อวดพ่อมัน
เจออวดพ่อมันอ้าวอวดพ่อมัน
ไอ้หนูเกาะให้ดีลูกเกาะให้ดี
ต่อไว้ดีลูกเดี๋ยวไหลลูกเดี๋ยวไหล
มาอวดยาก
กว่าจะเลิกตายซะมั้ง
ปู่ย่า
อ้าวอวดยาก
ไม่รู้ตายแล้ว นึกว่าตุ๊กตา
อวดย่ามัน
อวดย่ามัน
อวดย่ามันอวดย่ามัน เอาละครับ ต่างคนต่างเดินตามระวังตกร่องนะ พ่อมันอวดพ่อมันอวดพ่อมัน
ไปลูกไปลูกเออเอออาจารย์เออ
อวดปู่มัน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 
แม่มึงลองดูสิหน้าตามันคล้ายใครเนอะ
หน้าตาน่ารักมากเลยลูก
อวดย่ามัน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  โอ้ โอ้ ไอ้หนูเกาะให้ดีลูกเกาะให้ดี กลับไปนอนเป็นไข้หรือบ้างมึงเนี่ย สมน้ำหน้าเกิดมาเป็นพวกลูกหลานลิเก
ใจเย็นลูก
เออไอ้หนูให้ดีย้ายลูกมาข้างล่าง
มาลูก เออไม่ต้องกลัวแล้วเออ ได้เป็นเจ้าแล้วลูก อ้าวว่ายังไงนะหมูอมาตย์ แล้วหมูนั่งดำอยู่ตรงนู้นนะใครเนอะ
เราไม่สนใจใครนะเพราะว่าเราเป็นเจ้า เจ้า
เรียนลง
ฉันเองก็ไม่สน